ปาฏิหารย์แห่งการซาบซึ้งขอบคุณ EP 4 ขอบคุณทักษะความสามารถและศักยภาพตนเอง ใน EP นี้เรามาขอบคุณทักษะความสามารถและศักยภาพของเรานะ ให้เราย้อนกลับไปในอดีตของเรา เอาที่เราถนัดที่สุดนะ เอาเริ่มต้นจากความถนัดของเราก่อนนะ ว่าเรามีทักษะความสามารถอะไรที่เราถนัดที่เราชอบ มันโชคดีที่เรามีเรื่องนี้ โอเคไหมแล้วภูมิใจในเรื่องนี้ ตัวอย่างเช่น เราเป็นคนเรียนรู้เร็ว เจรจาเก่งต่อรองง่าย พูดเก่ง มีความสามารถด้านช่าง ออกแบบผลิตภัณฑ์เก่ง แก้ปัญหาเก่ง มากมายในทักษะต่างๆของแต่ละคนที่มี ให้เราย้อนกลับไปขอบคุณ เราเริ่มเรื่องแรก เช่น วันนี้เราเรียนรู้เก่ง การเรียนรู้เก่งคือด้านไหน เราก็ต้องแยกออกไปอีก เราอ่านหนังสือปุ๊บสรุปได้ปั๊บ จับใจความเก่ง สรุปเนื้อหาได้แม่นดี โอ้โห เป็นไง นี่คือความสามารถของเราที่เราควรขอบคุณฮะ ถ้าเรานึกไม่ออกอาจจะเป็นความสามารถพิเศษก็ได้นะ ที่เราทำเรื่องนี้แป๊บเดียวเสร็จจบในวันเดียว บางคนอาจจะทำอีกหลายวัน ความสามารถพิเศษเราก็มีมากมาย หรือจะเป็นการเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาดรูปวาดรูปได้นะวาดรูปเก่งสามารถสร้างรายได้ได้ ตัดผมเก่งมีแต่คนมาตัดกับเราเห็นไหมมีทักษะความสามารถที่มันสร้างรายได้ได้ หรืออาจจะเป็นตัดเย็บเสื้อผ้าใครๆก็ต้องมาตัดร้านเราเห็นไหม หรือเปิดร้านอาหารความสามารถในการทำอาหาร สิ่งเหล่านี้ได้หมด เมื่อคุณเริ่มต้นขอบคุณถอยหลังไปนะในอดีตแล้วก็ขอบคุณว่าเนี่ยนะที่ฉันสามารถวาดรูปได้แบบนี้เพราะพ่อสอนพ่อแม่สอนขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะที่สอนหรือเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนมาเห็นไหมคุณก็สามารถตอบได้ว่าสิ่งที่คุณได้มาคุณก็ขอบคุณต่อไปอีกว่าใครเป็นคนนำเสนอให้คุณมีวันนี้อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็น ครูบาอาจารย์อาจจะเป็นหนังสืออาจจะเป็น YouTube ได้หมดเราขอบคุณต่อไปเรื่อยๆกับความสามารถพิเศษของเราในด้านนี้ เมื่อคุณขอบคุณแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึก อิ่มฟูแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคุณจะยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะเพราะคุณมีความสามารถเก่งๆในด้านนี้ที่บางคนอาจจะไม่มี เพราะคนเราแต่ละคนไม่ได้เก่งเหมือนกันนะไม่มีความสามารถที่เหมือนกันเป๊ะๆไม่คุณวาดรูปเก่งก็จริงแต่เขาอาจจะวาดธรรมชาติเก่งแต่คุณอาจจะวาดเป็นรูปบุคคลรูปคนเก่งเห็นไหมบางคนอาจจะวาดรูปสัตว์เก่งเห็นไหมความสามารถคนเราไม่เหมือนกันจริงๆฮะเราเก่งไม่เหมือนกันแต่เรามีดีเหมือนกันนะฉะนั้นเราถอยหลังไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนาะเราใช้เวลาทั้งวันในการขอบคุณหรืออย่างน้อยเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมง น้อยที่สุดคือเช้า10นาทีเย็น10นาทีฮะและคุณจะรู้สึกเลยว่าความสามารถเหล่านี้มันขยายเก่งขึ้นนะมันทำให้คุณเก่งขึ้นดึงออกมาใช้ได้ง่ายขึ้นและมันก็ทำให้คุณมีรายได้ได้เร็วขึ้น บอสอยากแนะนำว่าทุกๆคนควรจะจดนะว่าตัวเองขอบคุณเรื่องใดไว้เพราะเรื่องนั้นน่ะมันจะทำให้คุณจดจำได้เวลาเราจดลงไป นี่คือสิ่งที่ดีของการจดนะ แล้วเวลาคุณพูดไปเรื่อยๆนะการขอบคุณสิ่งแรกนะขอบคุณทักษะแรกมันจะขยับไปทักษะที่2ที่3ขยายไปเรื่อยๆมันจะทำให้คุณมีความสุขและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ฮะ บอสอยากชักชวนให้ทุกคนนะได้ทำเวิร์กช็อปดูฮะเพราะเวิร์กช็อปเนี้ยเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วย ตัวของเราเองนะถ้าเราลงมือทำฮะ สิ่งที่บอสได้เหรอสำหรับบอสนะบอสเก่งทางด้านพูดนะจดจำแม่นมากนะถือว่าเป็นคนที่จำแม่นมากๆในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานถ้าเป็นเรื่องที่อยากจะจำนะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะด้านการพูดก็ฟังปุ๊บพูดได้ปั๊บอารมณ์ประมาณนั้นนะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอสภูมิอกภูมิใจมากๆนะ และบอสย้อนกลับไปอ่ะมันทำให้บอสรู้สึกว่าฉันนี่เก่งเหมือนกันนะรู้สึกภูมิใจยิ้มแบบว่าเหงือกแบบแห้งไปเลยอ่ะ ก็เลยอยากชวนทุกคนฮะให้มาลองทำดูพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่อง สถานีแห่งความสุข